ก็ financial crisis ก็คือวิกฤตทางการเงิน ก็มันเป็น business cycle ที่ก็เกิดขึ้นมาโดยตลอดในอดีต แต่นาน ๆ ทีมันเกิด มันจะมี short term cycle กับ longer term cycle recession กับ depression recession ก็จะเป็นช่วง financial crisis ที่เศรษฐกิจถดถอยระยะสั้น อย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือปี สองพันแปด ถึงปี สองพันเก้า สองพันสิบ ก็ดีขึ้นแล้วครับตตลาดก็กลับมาแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย recession ตลาดจะเงียบ หก เดือนถึง สิบแปด เดือนนะหกเดือนถึงปีครึ่งครับ แต่ depression เนี่ยเราก็เห็นตอน หนึ่งเก้าสองเก้า The Great Depression ตอนนั้นเศรษฐกิจเงียบก็เงียบเป็น สิบ ปีเลยเราเราเรียกว่า depression นี่คือ longer term cycle นะครับที่กว่าจะเศรษฐกิจกว่าจะกลับมาปกติก็ หนึ่งเก้าสามเก้า สิบ ปีเต็มๆนะครับหรือ ASEAN Crisis ตอน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ต้มยำกุ้ง สองห้าสี่ศูนย์ ก็เป็น financial crisis ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ในทวีปของพวกเรานะครับเศรษฐกิจก็ถดถอยไปหลายปี สองสาม ปี กว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติอ่า internet bubble นะครับ crisis อ่ามี Black Tuesday Black Monday มันมันเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับพวกนี้ภาพรวมเราเรียกว่า financial crisis แต่ปัญหาหรือ root cause มันก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละยุคสมัยว่าอะไรเป็น trigger point ที่ทำให้เกิด crisis ในแต่ละยุคสมัยนะครับ